ผมเพิ่งเปิดบัญชี TikTok ของบริษัทของผมนะครับ SME JUMP เสร็จนี่คือบัญชี TikTok ของบริษัทผมนะครับ แล้วผมก็โปรโมทเพื่อจะเพิ่มยอด Follow ในบัญชี TikTok ของผม สิ่งที่ผมค้นพบครับ ดูจากหน้าจอได้เลยครับ ยอด Follow เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและราคายังไม่แพงเลย อยู่แถวแถว1บาท 40 กว่าสตางค์1บาท 70 สตางค์ครับ ซึ่งถูกมากณชั่วโมงนี้ วันนี้ผมเลยทำเป็นคลิปพิเศษเพื่อจะสอนคุณคนที่ต้องการเพิ่มยอด Follow บน TikTok นะครับ ตอนนี้ยังถูกมากเลย ถ้าคุณสนใจเนี่ยดูคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนการยิงแอดเพื่อเพิ่มยอด Follow ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เป็นวันวิดีโอตัวพิเศษนะครับ ผมจะมาแสดงวิธีการโปรโมทบน TikTok เพื่อจะเพิ่มยอด Follow สาเหตุก็เพราะว่าผมค้นพบว่า ค่าโฆษณายังถูกอยู่นะครับ ถ้าใครพอมี budget และต้องการที่จะเพิ่มยอด Follow ผมคิดว่าทำชั่วโมงนี้ดีที่สุดครับก่อนที่โฆษณามันจะแพงนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยคุณต้องเตรียม 2 เรื่องก่อนนะครับ เรื่องแรกคือคุณต้องมีบัญชี TikTok ก่อนเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ ดูจากหน้าจอผมมีบัญชีของ SME JUMP เป็นบัญชีธุรกิจ คุณต้องมีตัวนี้ก่อน แล้วคุณก็เตรียมโพสต์หรือวิดีโอที่คุณต้องการที่จะใช้ในการไปทำเป็นโฆษณาหรือยิงแอดเพื่อเพิ่มยอด Follow นะครับ ผมก็มีวิดีโออะไรแบบนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับ เตรียมให้เรียบร้อยที่หน้าบัญชี TikTok ของคุณ สิ่งที่ 2 ที่คุณต้องจำเป็นต้องมีนะครับเผื่อว่าวิดีโอตัวนี้ผมไม่ได้สอนนะครับ ก็คือคุณต้องมีบัญชีโฆษณาก่อนเปิดไม่ยากนะครับ คุณเข้าไป search หาดูก็ได้นะครับ วิธีการเปิดบัญชีโฆษณา TikTok คุณมีก่อน ถ้าใครเคยทำโฆษณาบน Facebook มาแล้วเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยครับ บัญชีโฆษณา TikTok วิธีการทำคล้ายกับโฆษณาบน Facebook เลยนะครับพอคุณมีทั้ง2อย่างแล้วมีทั้งบัญชีโฆษณาแล้วก็มีบัญชี TikTok มีคลิปวิดีโอที่จะเตรียมเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถจะทำได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแสดงบนหน้าจอให้คุณเห็นว่าวิธีการเพิ่มยอด Follow บน TikTok เพื่อที่จะให้ TikTok ส่งไปหาคนที่เราต้องการเพื่อให้เขาติดตามบัญชีโฆษณาของบัญชี TikTok ของคุณทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับ เริ่มแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณเข้ามาที่บัญชีโฆษณาของคุณนะบัญชี TikTok ถ้าคุณมีแล้วนะครับ คุณไปที่แคมเปญได้เลยครับ มันจะมี dashboard คุณดูข้างบนนี้นะฮะมี dashboard คือหน้าแรกเนี่ย เวลาคุณจะทำโฆษณาคุณมาที่แคมเปญเลยครับ นะครับ มาที่แคมเปญเสร็จแล้วก็ถ้าคุณเคยมีโฆษณาเคยทำโฆษณาอยู่แล้ว ข้างล่างก็จะเป็นข้อมูลโฆษณาของคุณ ถ้ายังไม่มีมันก็โล่งๆครับ สิ่งที่ทำคือให้คุณกดสร้างแคมเปญวันนี้ผมทำสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เน้นการทำ Follow แล้วกัน ก็ถ้าเขาถามก็ให้เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ จริงๆ โฆษณาจะมีหลายรูปแบบนะครับ สไตล์เดียวกับ Facebook เลยตามวัตถุประสงค์ของการทำโฆษณา สิ่งที่เราต้องการทำเรียกว่าการโต้ตอบของชุมชนครับ เพราะเราต้องการเพิ่มยอด Follow คุณสามารถตั้งชื่อได้เลย ผมอาจจะตั้งชื่อแคมเปญเพิ่มยอด Follow นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยผมเอาแบบวิธีง่ายๆก่อน จริงๆแล้วเราสามารถจะใส่งบโฆษณาได้เขาให้ใส่ได้ 2 แบบ แบบว่าใส่บน budget เลยเขาเรียกแคมเปญ Budget Optimization เหมือน Facebook เลยนะครับ ก็จะใส่งบโฆษณาแล้วให้ Facebook ให้ TikTok ไปกระจายเอาเอง หรือเอาแบบง่ายๆ คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราจะระบุเลยว่าแต่ละกลุ่มเป้าหมายใช้เงินเท่าไหร่ ผมเอาแบบง่ายๆนะครับ คือไม่ต้องระบุอะไรเลย เพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกเลือกการโต้ตอบของชุมชนที่ระดับแคมเปญไม่ต้องเลือกอะไรทั้งสิ้นกดดำเนินการต่อได้เลยครับ พอดำเนินการต่อมันจะลงมาในเลเวลที่เรียกว่ากลุ่มโฆษณาจริงๆก็เหมือน Facebook เลยนะครับ คุณสามารถตั้งชื่อได้ผมไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุณก็มาเลือกกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการยิงโฆษณาไปหาเขานะครับ ซึ่ง สามารถจะเลือกว่าจังหวัดไหน ถ้าคุณเอาทั่วประเทศเลยเนี่ย ก็สามารถเลือกทั่วประเทศได้ หรือคุณสามารถจะเลือกบางจังหวัดก็ได้นะครับ เช่นผมเอาประเทศไทยออกก่อน ผมเลือกผมพิมพ์กรุงเทพนะครับ สมมติว่าผมต้องการคนในกรุงเทพ ผมก็เลือกกรุงเทพ ผมเจอกรุงเทพผมก็เลือก อย่างนี้นะครับ ผมเลือกคนในกรุงเทพ ทางขวานี้เขาก็จะบอกมาว่าจะมีจำนวนคนสักกี่คนนะครับ ตามตอนนี้เราสามารถยิงโฆษณาได้คนอายุมากกว่า 18 ขึ้นไปนะครับ มีประมาณ 18 ล้านคน แต่บอกอย่างนี้ก่อนนะครับ การยิง ad บน TikTok เขาให้ยิงแบบกว้างๆแบบ mass หน่อยนะครับ ไม่เฉพาะเจาะจงมากนะครับ นี่คือที่ TikTok แนะนำมานะครับ งั้นต้องเลือกในกลุ่มคนมากๆหน่อย ภาษาผมอาจจะเลือกภาษาไทยนะครับ ผมก็หาภาษาไทยนะครับ คุณ ก็เลือกตรงนี้เลยครับ ไปหาคำว่าไทยนะตรงนี้นะครับ เลือกภาษาไทยอย่างนี้นะครับ จะเพศก็แล้วแต่ธุรกิจคุณนะธุรกิจผมอายุนี่ผมเอาแถวๆ25 ถึง 54 ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีให้เลือกความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย จริงๆจะมีในเชิงเทคนิคมันมีวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายหลากหลายนะครับ เราเอาแบบง่ายๆก่อนเลือกความสนใจตรงนี้เลยครับ ซึ่งผมเคยยิงโฆษณามาแล้วเนี่ยตรงตำแหน่งเนี่ยเขาจะบอกมาว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายไหนที่เคยยิงแล้วมันโอเค พูดง่ายๆนะครับ ผมก็อาจจะเอาไปแอบดูก่อน มีกลุ่มเป้าหมายไหนนะครับ เวลาผมเลือกผมก็จะเลือกเพิ่มความสนใจ คุณคลิกไปที่เพิ่มความสนใจเลยนะครับ ว่าดูว่าเราจะเลือกอะไร คุณอาจจะคลิกเข้าไป แล้วก็ลองไล่ดูมันจะมีให้เลือกเป็นหมวดหมู่อยู่แล้วนะครับ แต่มันต้องแอบกว้างๆหน่อยแล้วกัน เช่นผมอาจจะ ดูความสนใจนะครับ ผมก็เอาเกี่ยวกับบริการก่อนแล้วกันนะครับ ผมเชิงธุรกิจ ผมเอาบริการธุรกิจเนี่ยผมเลือกหมดเลยนะครับ ผมอาจจะ เลือกอีกอันนึงบริการเกี่ยวกับการเงินเอาโลจิสติกแล้วกัน สมมติผม ดูยานพาหนะการขนส่งนะครับ ดูมีอะไรบ้าง ยังไม่มีที่ผมต้องการ งั้นผมเอาบริการทางการเงินแล้วกัน เอา2อย่าง อารมณ์ประมาณว่าผมจะหาคนที่ทำธุรกิจนะครับ ผมเป็นการตลาดออนไลน์ก็อยากจะหาคนทำธุรกิจ อีกอันนี้เป็นความสนใจ TikTok ก็จะไปหาคนที่เขาดูแล้วมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เวลาดูคลิป TikTok เนี่ยเขาจะพอเดาได้คุณสนใจอะไร มีตัวหนึ่งที่น่าเลือกนะครับ เรียกว่าการตอบโต้กับ Creator ก็คือ เราต้องการหาคนกด Follow ใช่ไหมครับ มันจะมี TikTok จะดูพฤติกรรมว่ามีใครชอบไปกดนู่นนี่นั่นมากเนี่ย งั้นผมคิดว่าตัวนี้ถ้าเลือกจะช่วยในการที่จะกดติดตามเห็นไหมครับ คนที่เคยกดติดตามเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็อาจจะเลือกตรงนี้เกี่ยวกับอะไร ผมว่า มันจะเป็นแบบกว้างๆนะครับ ผมก็ดูก่อนว่ามีแบบอะไร occupation เป็นอาชีพ หวังว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศอารมณ์ประมาณนี้นะครับ งั้นตรงนี้มันผมว่ามันก็แจ๋วเหมือนกัน คุณอาจจะดูว่าเขาเคยมีปฏิสัมพันธ์หรือติดตามอะไรนะครับ ก็เลือกได้ หรือดูโปรไฟล์อะไรก็ได้ ผมอาจจะเอาทั้งสองอย่างเลยนะครับ กลุ่มคนผมก็มีประมาณนี้ นะครับ หรือคุณเอาเป็นตามแฮชแท็กเลยก็ได้ ผมก็ดูว่ามันมีแฮชแท็กอะไรบ้างนะครับ เราอาจจะดูซิมันมี Marketing ไหม ผมก็อาจจะพิมพ์เข้าไปนะครับ มีแฮชแท็ก Marketing เห็นไหมครับ Marketing อย่างนี้ผมอาจจะลองดู Marketing Agency เห็นไหมครับ เราเลือกตามแฮชแท็กเลย Marketing Tips ก็เป็นไปได้ว่าจะอยู่ในกลุ่มลูกค้าของผมนะครับ หวังว่านะครับ Marketing TikTok อย่างนี้ครับ ผมก็เลือกไปเลย นะครับ ก็ได้แบบนี้ละ แล้วผมก็ไหลลงมานะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้เขาเขียนมาแล้วว่าค่าโฆษณาต้องใช้ประมาณวันละ 200 บาท ก็เขียนตรงนี้นะครับ งั้นถ้าคุณจะใช้ต่ำกว่า 200 บาทไม่ได้เขาบอกมาแล้ว ใช้ต้องประมาณ 200 บาท คุณก็เลือกงบโฆษณาเลย โฆษณาก็จะรัน วันละ 200 บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งว่าโฆษณาจะแสดงตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะ วันเริ่มต้นแล้วก็วันสิ้นสุดใส่เสมอทำให้เป็นนิสัยนะครับ ผมก็จะใส่โฆษณาเริ่มต้นเอาตั้งแต่ วันนี้วันที่ 23 ผมเอาพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เริ่มพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ เริ่มพรุ่งนี้แล้วก็ รันไปสักถึงสิ้นเดือนแล้วกัน ผมก็รันไป สิ้นเดือนนะครับ 24 ถึง 31 ก็ 7-8 วัน วันละ 200 บาทนะครับ ก็เลือกแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็เขาให้เลือกถ้าคุณไม่เลือกเลยโฆษณาจะรัน 24 ชั่วโมง แต่ผมจะเลือกให้โฆษณาแสดงช่วง ช่วงกลุ่มเป้าหมายผมใช้งานนะครับ อาจจะเป็นช่วงแถวแถวบ่ายโมงแล้วกันนะครับ ถึงเที่ยงคืนแบบนี้ ผมก็เลือกแบบนี้ ผมหวังว่าเป็นคนทำงานช่วงเช้าเขาอาจจะทำงานหน่อยช่วงเขาเริ่มทำงานเบื่อๆแล้วเขาอาจจะเปิด TikTok ดูผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับ ก็สามารถกำหนดได้ ตรงนี้ครับคือไฮไลท์สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการคนกด Follow หรือติดตาม ตรงนี้เขามีให้เลือก 2 อย่าง คนเยี่ยมชมโปรไฟล์คือส่งคนไปที่โปรไฟล์ของเราที่บัญชี TikTok ของเราเราไม่ต้องการ เราต้องการการติดตาม คุณก็เลือกกดการติดตามเลยครับ คุณก็เลือกเป็นการติดตามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมี 2 ทางเลือกให้เลือก คุณต้องการ เขาแนะนำก่อนนะครับ ให้เลือกตัวนี้เลยค่าใช้จ่ายต่ำสุด ปล่อยให้ TikTok เป็นคนไปทำโฆษณา ส่งโฆษณาเองหวังว่าจะได้ค่าการติดตามต่ำสุด ซึ่งปกติผมก็เลือกตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะบีบมันอีก คุณก็สามารถเลือกตัวข้างบนได้ คือคุณกำหนดเองว่า คุณต้องการ Follow ละกี่บาทว่าง่ายยกตัวอย่างผมใส่ให้ดูก่อน เช่น Follow นั้นหนึ่งผมใส่ 1 บาท ความหมายก็คือ ผมบังคับระบบว่าไปทำโฆษณามานะ แล้วก็ให้ได้ยอด Follow ยอดติดตาม แล้วก็ห้ามเกิน 1 บาทด้วยต่อคนก็อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้ขึ้นอยู่กับการแข่งขันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ แต่ที่ TikTok เขาแนะนำคือแบบนี้เลย และที่ผมทำเขาทำประมาณแบบนี้นะครับ ได้แถวแถว1บาท40 สตางค์1บาท70 สตางค์หรือไม่เกิน 2 บาท ผมก็ใช้ตัวนี้ก่อน อันนี้คุณไปปรับแต่งได้นะครับ พอคุณทำเสร็จแล้วคุณก็ไปต่อเลยครับ ไปต่อมันก็จะไปที่ตัวโฆษณาคือไปดึงคลิปวิดีโอจากหน้าบัญชี TikTok ของคุณมานะครับ คุณอาจจะตั้งชื่อก็ได้ ผมไม่ตั้งแล้วกันนะครับ มันมี 2 อย่าง เพิ่นว่าผมเชื่อมบัญชีเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ใช้บัญชีของผม ผมเชื่อมบัญชีเรียบร้อยแล้ว มันจะมีวิธีเชื่อมนะครับ ว่าบัญชีธุรกิจของผมเนี่ยเชื่อมเข้ากับบัญชีโฆษณา ผมก็เลือก บัญชีที่ผมเชื่อมไว้แล้ว นะครับ อันนี้ก็เลยเชื่อมกันเรียบร้อย แล้วผมก็มาเลือกโพสต์ครับ ผมไปเตรียมโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วโพสต์นี้ครับ ไว้ที่หน้าบัญชี TikTok ของผม ผมก็มาเลือกโพสต์นี้ได้เลย กดเลือกโพสต์ตัวนี้ครับ เขาก็จะไปดึงโพสต์ทั้งหมด หรือวิดีโอทั้งหมดใน TikTok ของบัญชีมา ผมก็เอาตัวนี้ครับ ผมก็เลือกได้เลย แล้วผมก็กดยืนยัน นะฮะ ก็มาได้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะกดส่ง แล้วก็ให้โฆษณาไป ให้ TikTok เขารีวิวโฆษณา เพื่อโฆษณาอนุมัติก็สามารถทำโฆษณาได้เลยนะครับ ก็หน้าตาโฆษณาจะเป็นประมาณนี้ มีใครสนใจก็กดบวกเพื่อที่จะ ติดตามในบัญชีของเรานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็กดส่งได้เลยนะครับ พอกดส่งแล้วเนี่ยโฆษณาก็พร้อมที่จะแสดงแล้วนะครับ นี่เป็นวิธีการทำโฆษณา แบบเพิ่มการยอด Follow นะครับ ในบัญชี TikTok ของคุณเพื่อจะเพิ่มยอด Follow ผมแนะนำถ้าคุณพอมี budget เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เลย เพราะว่าค่าโฆษณาอย่างที่ผมโชว์ให้คุณดูว่าค่าโฆษณาที่ผมทำได้เนี่ยอยู่แถวๆ1บาท50 สตางค์แถวๆนั้นนะครับ เวลานี้เป็นนาทีทองครับ ผมเลยทำวิดีโอตัวนี้ เพื่อจะอธิบายคุณแบบสั้นๆ ง่ายๆ เอาฟีเจอร์ไม่ต้องมากนะครับ เพื่อให้คุณเห็นวิธีการทำโฆษณาเพิ่มยอดติดตามหรือยอด Follow บน TikTok นะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะช่วยคุณเห็นวิธีการโปรโมทบัญชี TikTok ของคุณให้มี Follow เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม Subscribe และปุ่มติดตาม ด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ